สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เฮ้ยผมต้องมาโชว์กึ่นสไนหน่อยขวามือผมมีครับ ซ้ายมือก็มีเมื่อกี้ เออในโกดังแล้วครับ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อืมลม เฮ้ยเบาได้เบาโกดังมีครับ โหไม่เอ่ย ซ้ายมือผมครับ เรียบร้อยเอาซ้ายก่อนเลยท่านผู้ชม อืมลม เรียบร้อยครับ เฮ้ยถือว่าได้อยู่สามคิวแล้วครับผมตั้งใจว่าจะไม่ตายสักหน่อยท่านผู้ชม เอ้า โอเค อืม เอ้ยลม ฮะเจอตรงนู้นหนึ่งคนครับ เรียบร้อย โอ้โหได้คิวเพิ่มเฉยเลย คอมครับ โอเคตายเอ้ยหลังยิงผมบ้าเอ้ยเกือบตายเอ้ยหลังอีกแล้ว เฮ้ยไม่ตายเขาไม่ตายได้ไงอ่ะทุกคน เออเฮ้ย โอ้โหเวรกรรม เออเฮ้ยโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆมาแล้วขวามือผมมีเสียง sniper ดังอยู่ครับ เออหูย โผล่มาได้ครับอือหือ อ้าว โอเคเอาฟรีไปก่อน อ้าว เฮ้ย อ่ามีครับ เออเจ็บเฮ้ย โอเค ไม่ต้องงงไม่ต้องงง ซ้ายมือผม โอ้โหตรงกล่องนั้นก็มีครับ โอเคเรียบร้อยโอ้โห ข้างหน้าผมมีท่านผู้ชม โอ้โหยังแม่นอยู่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยหลังผมไม่ทันแล้วครับ อะไรเล็งใคร อืมไม่ต้องมองหน้าเพื่อนอย่าสบตาได้ไหม เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวหลังผมครับ โอ้โห ไม่ต้องงง ซ้ายมือผมมี เอ้ยเอาไม่โดน บทจะไม่โดนก็ก็โอ้โหแบบเนี้ยแล้วยิงโดนเฉยเลย อะไรที่มันควรจะโดนมันไม่ค่อยโดนครับ หลังผม เอาผมเอาไม่ผมไม่ได้คิวนี่หว่า เอาอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย <laughs> ผมเริ่มงงแล้วนะ เออ ไม่ต้องมองหน้า ไม่ต้องมองหน้า ขวามือผมครับ ซ้ายมือผมมี เออเฮ้ย เออ งงไปดิ โอ้โห โกดังมีครับท่านผู้ชมซ้ายมือ อือหือ โอ้ยชุบ โอ้โห ไม่ทันครับ โอ้ย เขาบอกผมลดดีดว่ะท่านผู้ชม <laughs> ของ ของจริง โดนบอกลดดีดเฉยเลย เอ้ย ไม่ต้องเล็งจ้า อยู่ไหนอีกครับ ซ้ายมือผมครับ โอ้โห ว้า เขาร้อง เขาร้องเฉยเลยครับ เรียบร้อย อ้าว เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อืม เจ็บไปดิ อุ้ย โดนสองคนจริง รอเขาออกมาครับ โอ้ ไม่ตายแฮะทุกคน เจ็บหนึ่ง โอ้โห อึดมากครับ เหมือนกับผมเลย เรียบร้อยครับ หนึ่งคิว อ้าว เรียบร้อยครับ สองคิว งงไปดิเพื่อน ตรงบ้านคู่นี่เองครับ สวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตายไปครับ แต่ผมอยากบุกเลยครับ เออ เรียบร้อย ฮะ ผมโดนเทคยิงอ่ะ โอ้โห เวรกรรม เอ้ย มองหน้าทำไม อืม เอามาดิ ก็มาดิครับ สู้ขาดใจอะผมบอกเลย โอ้โห โอ้โห อ้าว สวยเพื่อน เจ็บอีกหนึ่งครับ ตายไป ตายต่อไปครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โห เจอนักบุกเข้าไปงงสินะ อ่า ตัดมาต่อเลยครับ อะไร เออ เออ โอเค ผมลมครับ รู้เรื่องเลย ฮั่นแน่ มาแล้วจ้า อ้าว ตายไปจ้า เล็งใครจ้า สวยเพื่อน
ทีมของ
บ้านคู่มีครับท่านผู้ชม เล็งใครเพื่อน หืม ฮั่นแน่ อ้าว เจ็บ เรียบร้อย เอาเอาเอา หืม โผล่ขวาเพื่อน โอ้โห เกือบแล้วครับ อีกนิดนึง เขาเหลือกันสามคนครับ เฮ้ยชุบ เฮ้ย โอ้โห อืม เจ็บ โอเค ตายไป นี่ทำเป็นเล่นไปสไนผมยิงรัวแบบเอาเรื่องจัดๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ สองคนตรงนู้นก็สองคนครับ
Enemy down.
อืม ตายไป ตายต่อไป อือหือ ลมครับ ตายเพิ่มไปครับ เลือดผมไม่ลดได้ยังไงวะเมื่อกี้ เออเฮ้ย เดินบุกครับ โอ้โห ของจริงว่ะเฮ้ย เอาครับ ผมจะเดินให้เขาผวากันเลยท่านผู้ชม โอเค ผมเห็นหนึ่งคนครับ
Destroy all enemies. Kill them all.
สองคิวครับ โอ้ย สองนัดผมยังไม่ตายท่านผู้ชม ป๊าบ ซ้ายมือผมมีครับ โอ้โห เวรกรรม โอ้ ไปกันต่อดีปะเนี่ย เอาต่อดีครับอย่างนี้ อ้าว โอ้โห เวรกรรมโดนยิงก่อน เรียบร้อย ครับ
Enemy down.
สองคิวครับ เอ้า ผมโดนไหน อ๋อ โดนคนนี้ยิง อ่ะ ผมเจอแล้ว เฮ้ย เขาไม่ออกครับ โอ้โห ที่หนึ่งเขาเล็งผมอยู่ โอเค เก็บหนึ่งคนไปก่อนครับ เก็บสองคนไปก่อนครับ มา มา ถอยมาก่อนครับ อืม ลมครับ บ้าน เออ บ้านฟ้ามีท่านผู้ชม หุย โอ้โห เวรกรรม <laughs> ผมอุตส่าห์ยิงโดนลำตัวเขา แม่เสียดายครับ เขาไม่ตายท่านผู้ชม ถ้าเขาตายเมื่อกี้ผมรอดละ โอ้โห เจอแล้ว เจอแล้ว ตายไปดิเพื่อน
Down.
ตายต่อไปครับ อ้าว อ้าว โผล่มาได้ครับเพื่อน อ่า เรียบร้อยครับ กระโดดยิงโชว์ไปทีนึง เจ็บ โอ้โห เขาเจ็บอยู่ครับ อืม หลายทางมากเลย ผมบุกต่อเลยครับท่านผู้ชม กำลังมันครับ อ้าว คนนู้น โอเค ผมเห็นหนึ่งคน
Enemy down.
ตายไปครับ ตายเพิ่มไปครับ เจ็บอีกหนึ่งคนครับ ตายต่อไปครับ โอ้โห โคตรเฟี้ยว ก็แล้วยังไงอะครับ อืม โอเค เจ็บไป
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นยังไงบ้างครับผมกับสไนเปอร์ M เจ็ดสิบหก กระบอกนี้ โดยส่วนตัวนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบปืนนี้อยู่ สอง อย่างนะครับ นั่นก็คือแรงถีบกลับของปืนที่น้อยกับการยิงที่สามารถยิงต่อเนื่องได้ดีนั่นเองนะครับ แต่ในเรื่องของความแรงของเจ้าปืนนี้เนี่ยผมก็ต้องยอมรับแบบตรงๆนะครับว่ามันอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับ มันอยู่ในระดับที่แบบกลางๆซะมากกว่านะ แต่โดยรวมเนี่ยถือว่าดีนะครับ ผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ